ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การแนะนำหนังอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานเนื่องจากว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์เอาจริงๆก็คือว่าช่องอื่นเขาก็แนะนำหนังไปหมดแล้วนะผมก็ไม่เหลืออะไรมาแนะนำอ่ะเออเอาเป็นว่าขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่คลิปแนะนำห้าหนังวนลูปที่เอาไว้นั่งดูเพลินๆแบบชิลๆแล้วก็ต้องขอย้ำกันอีกว่าเราเอามาแค่ห้าเรื่องและไม่ได้เลือกเรื่องที่ดีที่สุดมาแต่เอาเรื่องที่น่าสนใจที่สุดฉะนั้นขาดตกเรื่องไหนไปคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างและอย่าหัวร้อนกันล่ะเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าห้าเรื่องที่ผมเอามามีเรื่องอะไรกันบ้าง มากันที่ภาพยนตร์เรื่องแรกของเรากับ Premature ซ้ำซ้ำซ้ำวันว้าวุ่นที่ออกฉายในปี สองพันสิบสี่ นี่น่าจะเป็นหนังวนลูปที่แปลกที่สุดแล้วก็ว่าได้เพราะประเด็นหลักของการวนลูปในหนังเรื่องนี้คืออาการฝันเปียกหรือน้ำแตกแล้วเกิดใหม่เรียกได้ว่าจังไรกว่า American Pie และเสี่ยงตายกว่า Edge of Tomorrow ผู้ชมท่านใดที่มีความคลั่งไคล้ในเรื่องเพศหรือยังเป็นเด็กเฮอร์มอยเรื่องนี้จัดไปนั่งดูแบบเพลินๆกันได้เลย
Do you really think that I would have a threesome with the two of you?
Maybe.
He has a big day, probably just needed to relieve some tension.
That was a lot of tension.
When I was that age, I could fill a bucket.
Sweetie, you can still fill a bucket.
มาต่อกันกับภาพยนตร์เรื่องต่อมาขอเอาใจสายสยองขวัญกันหน่อยละกันกับ Triangle เรือสยองมิตินรกที่ออกฉายไปในปี สองพันเก้า หนังวนลูปสยองขวัญบนเรือยอชต์ที่ถึงแม้จะสเกลเล็กและไม่ค่อยถูกพูดถึงในกลุ่มคนดูหนังทั่วไปแต่สำหรับคอหนังนอกกระแสนี่คือหนังระทึกขวัญวนลูปที่กวาดคะแนนและคำวิจารณ์จากคนที่ได้ชมมาแล้วมากมายใครที่ชอบความตื่นเต้นระทึกเร้าใจเลือดและหนังวนลูปเรื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคุณอย่างครบถ้วน
You changed the pattern. You changed the pattern, they're not trapped. Who are you?
มาต่อกับภาพยนตร์เรื่องต่อมาคราวนี้ขอเอาใจสาย mission กับ Source Code แฝงร่างขวางนรกที่ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด หนังวนลูปที่ว่าด้วยเรื่องของโปรเจกต์ Source Code ที่สามารถวนลูปได้ครั้งละ แปด นาที และการตามหาระเบิดบนรถไฟเพื่อช่วยชีวิตคนทั้งขบวนและตามหาตัวคนร้ายนี่คือหนังวนลูปอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ว่าใครได้ดูก็ต้องต่างพากันพูดถึงฉากจบและตามหา spoil เพื่อคลายข้อสงสัยก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองไปหาชมกันเอาเองแล้วกันครับ
Inside the source code.
I'm asking you to have the decency to let me try. What's going on? He's in trouble. Tell me everything's gonna be okay.
Everything's gonna be okay.
มาต่อกับภาพยนตร์เรื่องต่อมา คราวนี้ขอเอาใจคอหนังผีกันบ้างกับ Hunter วิญญาณจองจำที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบสาม กับหนังวนลูปสยองขวัญสุดลึกลับของเด็กสาว ที่ในทุกๆวัน เธอต้องตื่นขึ้นมาวนเวียนในวันเดิมๆ เหมือนวิญญาณที่ตายแล้วยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด และต้องตามหาตัวฆาตกรที่ฆ่าเธอและครอบครัว ถึงแม้ว่าคะแนนและคำวิจารณ์อาจจะไม่ดีมาก แต่ถ้าหากจะพูดถึงหนังผีที่วนลูปเรื่องนี้ก็น่าจะโผล่มาเป็นชื่อแรกๆ ที่ถ้าใครชอบหนังผีภาพสวยดูเพลินๆ มีเรื่องราวที่สลับซับซ้อน และปนไปด้วยความระทึกขวัญ ก็เชิญหาเวลาว่างมานั่งดูหนังเรื่องนี้ได้เลย
I always do enjoy killing you.
มาต่อกับภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย คราวนี้ขอเอาใจคอหนังไซไฟกันบ้างกับ Predestination ยึดเวลา ล่าอนาคตที่ออกฉายไปในปี สองพันสิบสี่ สุดยอดหนังวนลูปข้ามเวลาที่มีคนพูดถึงมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่อง กับการย้อนเวลาเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์ก่อการร้าย จากอาชญากรต่างๆ มากมายในอดีต โดยการเดินเรื่องที่ซับซ้อนและหักมุมตลอดทั้งเรื่องทำให้หนังจบแต่คนไม่จบสำหรับใครที่ชอบประสบการณ์แบบจบแต่ไม่จบ หรืออยากจะรู้อยากจะลอง ก็เชิญจัดภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้เลย
Up with us all. You can do this.
What are you saying? What's that got to do with me?
We are the only one given to the world through a paradox. We must lay the seeds for the future.
I know where I come from, but where do all you zombies come from? What if I could put him in front of you? Would you kill him?
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการแนะนำห้าหนังวนลูปในสไตล์ของกระทืบหนังที่ย่อให้สั้นลงเพื่อเหมาะสมกับคนที่เน็ตน้อย เอาเป็นว่าถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย และอย่าลืมเข้าไปติดตามกันในเพจด้วย ที่สำคัญถ้ารักกันจริงอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ บาย